ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลาย เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปรับตู้นะครับลาน ที ซี ที นะครับ หรือ ที พี ที นะครับ เดิมเป็น ที พี ที ก็คือท่าปูนนะครับ อยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ตอนนี้เราลงกาญจนามาตรงไฟแดงตรงนี้ก็คือถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เลี้ยวขวานะครับไปเพื่อที่จะไปท่าปูน แต่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นลาน ที ซี ที นะครับ เราก็ต้องเรียกตามนี้นะ วิ่งมาก็จะผ่านท่าเรือนะครับ สหไทยนะฮะซ้ายมือ ตอนนี้ก็คือลาน ที ซี ที แต่ตรงนี้จะเป็นตรงที่เขาเข้ามาส่งสินค้าหรือเอาตู้หนักมาลงนะครับ ส่วนมาคืนตู้เปล่านะครับ หรือว่ามารับตู้เปล่าก็จะนี่เลย เข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าวิ่งมาจากฝั่งนี้นะ ต้องอยู่เลนสองนะครับ ถ้าเป็นเทรลเลอร์เนาะ นะตีวงไม่พอนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ เนื่องด้วยเลนซ้ายมันโล่งเนาะ บางทีเพื่อนๆเขาไม่เข้าใจนะฮะ นี่จุดนี้เลี้ยวเข้ามานะครับ อ่า ตรงตู้เปล่าเนี่ยเขาจะรับคืนตู้เปล่าได้ถึงสองทุ่มนะครับ แปดโมงถึงสองทุ่มเนาะ ถ้าใครมาก่อนก็ยังไม่เปิดก็สามารถมาจอดรอได้นะครับ แบบนี้นะ นี่ก็มาต่อนี่ ตรงนี้ตรงเข้าซับเกต จะเป็นจุดที่เขาตรวจสภาพตู้นะครับ หรือเซเวตู้นั่นแหละครับ ถ้า ที ซี ที นะฮะ ถ้าเป็นมารับตู้เปล่าคืนตู้เปล่าเนี่ย จะเป็นแถวเดียวกันคือตรงนี้นะครับ ต้องรอกันนะ รถไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะ ระบบการทำงานก็จะอินเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมี อ่า ซี วง ซี วาย มีชุดยืนเป็นจุด เวยืนเป็นจุดคอยบอก ตำแหน่งนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องงงถ้ามาท่านี้นะ ก็เดี๋ยวพี่เขา survey ตู้นะ แล้วเราก็จะขยับตามพี่ไปนะครับ ตู้ออฟฟิศขวามือนะครับของท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะ ที่มีคนยืนอยู่นะครับ เป็นที่ยื่นใบงาน ทั้ง ชำระค่าคืนตู้นะครับ หรือว่าจะมาชำระ ค่าผ่านท่าหรือที่เราเรียกว่าค่ารับตู้เนาะ ตรงที่เดียวกันเลยนะฮะ ตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราขยับมาแล้วเราก็ อ่ะลงไปชำระนะ ตอนนี้พี่เขาชำระเสร็จแล้วก็จะเดินหน้าไปนะ เดี๋ยวเราก็จะตามมา เดี๋ยวเราก็จอดรถไว้พร้อมใบงานก็ลงเนี่ยฮะตรงเนี้ยไปชำระนะครับ เป็น จุดเดียวกัน เราจะได้ใบงานแล้วก็จะบอกตำแหน่งตู้เรานะครับ เราก็ไปขึ้นตู้นะฮะ แต่เรายังไม่ได้ซีลนะ เราค่อยมาเอาซีลอีกทีหนึ่งนะครับ จุดนี้นะก็เขาจะเขียนใบงานหรือตำแหน่งตู้ไว้ ที่หัวกระดาษใบงานเราอยู่แล้วนะครับ เรารับสองใบเนาะ เป็นตู้วัน บรรจุวันพรุ่งนี้อีกใบหนึ่งแล้วก็บรรจุวันนี้อีกใบหนึ่งเขาก็จะเขียนตำแหน่งแล้วก็บอกตำแหน่งนะฮะแล้วก็จะมี ซี วาย ตอนนี้เราติดคันหน้านะคันหน้าเขาก็รับตู้เหมือนกันนะ จะมี ซี วาย ชุดสีส้มๆนะสังเกตได้ง่ายนะครับ ทำงานเป็นระบบแล้วนะครับ ที ซี ที นะฮะ อ่ะตรงนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ จุดนี้ก็ ถ้าเรารอตู้ตรงตำแหน่งแล้วนะครับเดี๋ยว ซี วาย ประมาณที่เราเห็นนี่ประมาณสองคนนะฮะเขาก็จะมี ซี วาย กับ Survey นะฮะ ก็จะมีการถ่ายรูปนะครับตรวจเช็คแสงนะฮะก็คือเช็คความรั่วนั่นแหละก็จะมีคนนึงเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะมีคนนึงปิดล็อกนะฮะ เพื่อถ้าว่ามีแสงเล็ดลอดเข้าก็แปลว่าตู้รั่วนะครับนี่คือการเทสแสงนะแต่ตอนนี้เขาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปตรวจสภาพเช็ครายละเอียดหลายอย่างนะฮะเขาจะสื่อสารกับ รถตั๊กแตนนะครับหรือรถท็อปเล็กนะฮะด้วยการใช้วอลนะครับสื่อสารกันนะ อ่าแล้วก็เข้าไปคนนี้ก็จะล็อกให้เรียบร้อยนะเป็นการตรวจสภาพตู้ไปเลยก่อนที่จะ วางบนหางนะครับเพราะว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องไปตรวจสภาพแล้วถ้ามันไม่ผ่านต้องมาเปลี่ยนนะที่นี่ก็คือผ่านก็คือผ่านเลยนะครับ ตรวจตรงนี้ผ่านตรงนี้ผ่านก็คือผ่านเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ มีการยกดูแสงพื้นนะฮะว่า พื้นเนี่ย มีแสงเข้าไหมอะไรประมาณนี้นะเขาตรวจประมาณนี้ อ่าผ่านแล้วก็ถอยมาเอาตู้ได้นะครับ ฟังสัญญาณมือของ เซอร์เวย์หรือ ซี วาย ให้ดีนะฮะ ก็จุดนี้ก็จะฟังเสียงแตรนะครับ แล้วก็วาง พอเราวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จดใบงาน เอ้ย จดเบอร์ตู้ใส่ในบานใบงานของเรานะครับ แล้วก็ไปยื่นตู้เดิมที่เรายื่นเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามกันนะ เพื่อที่จะรับซีลนะครับ สเต็ปของที่นี่ก็จะประมาณนี้ จุดนี้นะครับก็เป็นการตรวจสภาพตู้ของเราผ่านแล้วก็จะยกมาวาง ตรงนี้ลูกชายถ่ายนะฮะภาพอาจจะมัวนิดนึงนะครับ มันไม่ได้โฟกัสนะ โทรศัพท์มันโฟกัสที่กระจกนะฮะ ต้องขออภัยเดี๋ยวเราก็จดเบอร์ตู้นะครับ ใส่ไปที่ในใบงานของเราที่เพื่อนๆได้เห็นไปเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็วนไปที่ตู้ขาวเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ยื่นให้เขาดูแล้วก็รับซีลนะ เรียบร้อยนะครับ ท่าปูนแล้วไปออกตรงที่ตู้หนักครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเหตุผลหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย